<laughs> ตัดขาดหมดเลย กินแต่ยอดข้าวหรือเปล่าพี่แสง อันนี้ก็ยิ่งใหญ่ครับ ไม่กินเลย ไม่กินเลยพวกนี้ ตั้งแต่ปีใหม่ก็กินอยู่ขวดเดียวน่ะ <laughs> หัวเราะหน้าเขียว หัวเราะเหงือกแดงมาเลย พอไม่กินมันก็ไม่หิวดิ สอนนรินทร์ แต่ถ้าได้กินปุ๊บมันก็ติดดิบ่ะเนี่ย ก็เลยไม่กินเลย ไปเที่ยวบ้านคุณกมลรัตน์อยู่ คุณกมลรัตน์ก็หัวใจกอดๆครับ คุณสอนนรินทร์สวัสดีค่ะจากคุณกมลรัตน์ครับ คุณกมลรัตน์ก็หัวใจกอดๆครับ <laughs> หมาน้อยหนาวเหรอ คนยังหนาวเนาะ ตกค่ำมาก็ลมมาเนี่ย สอนนรินทร์ก็หัวใจกอดๆครับ ผมเอาเดินตามฝันไปให้นะครับ คุณกมลรัตน์ครับ ขนมไปให้ห่อหนึ่ง โอ้อย่าถามเลย ยังไม่ได้อาบ <laughs> ยังมาถามเรื่องน้ำไหม หนาว อีกสักหน่อยไปอาบ เดี๋ยวไปทำงานสักหน่อยก่อนจะไปอาบน้ำ ถามถูกประเด็นเลย มันหนาว <laughs> มีหน้าได้กลิ่นคนไม่อาบน้ำ <laughs> ไม่หนาวให้บ้าง ไม่หนาวบ้างก็รู้ไป ไม่เป็นไรไม่มีคนเห็น <laughs> อย่าพูดเสียงดัง อยากอายเขา น้ำไม่อาบ